สวัสดีค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้ขอเสนอเมนูหมึกผัดพริกแกง เมนูนี้ใครๆก็ต้องเคยสั่งกันละค่ะที่ร้านอาหารตามสั่งสั่งบ่อยชิมิลา หมึกหนุบหนับผัดเข้ากันกับพริกแกง ยิ่งได้ข้าวสวยร้อนๆสักจานคือดีงามมาก เอาล่ะใครที่พร้อมแล้วมาเตรียมวัตถุดิบให้พร้อมตามนี้เราเริ่มลงมือทำตามกันได้เลยค่ะ เริ่มที่ขั้นตอนแรกนำใบมะกรูดมาหั่นเอาก้านออกค่ะ หั่นออกให้หมดดีเลย เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะคะ ต่อไปพริกชี้ฟ้าแดงนำมาหั่นสลับได้เลย หั่นไปจนหมดดีค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อไปถั่วฝักยาวนำมาหั่นเป็นท่อนๆ หั่นให้หมดเลยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนำไปพักไว้ก่อนเช่นกัน ต่อไปตั้งหม้อเทน้ำเปล่าลงไป รอให้น้ำเดือดค่ะ ใส่หมึกที่หั่นไว้ลงไป ค่อยๆคนให้หมึกของเราสุกทั่วกันทุกชิ้นดี เมื่อสุกแล้วนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปตั้งกระทะเทน้ำมันลงไป ตามด้วยกระเทียมสับ แล้วก็ผัดต่อได้เลย ผัดให้กระเทียมส่งกลิ่นหอม จากนั้นตามด้วยถั่วฝักยาว พริกชี้ฟ้าแดง ผัดได้เลยค่ะ ผัดส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นตามด้วยพริกแกงแดง หมึกที่ลวกไว้ ใบมะกรูด เมื่อใส่ส่วนผสมทั้งหมดครบแล้วผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่งกลิ่นหอมดีเลย กลิ่นคือหอมมาก ต่อไปปรุงรสด้วยน้ำปลา ซอสหอยนางรม น้ำตาลทราย จากนั้นผัดต่อได้เลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันดี เมื่อเสร็จแล้วไปค่ะ เสิร์ฟกันได้เลย ตักเสิร์ฟใส่จานแบบร้อนๆดีงามสุดๆ เห็นแล้วหิวเลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมึกผัดพริกแกงรสชาติจัดจ้านเผ็ดร้อนน่าทานสุดๆ ใครที่ชอบทานคือต้อง love แน่นอนค่ะ ยิ่งมีข้าวสวยร้อนๆสักจานก็คือปังไม่ไหว อย่าลืมไปทำตามกันนะคะ เมนูนี้
ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ